สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel นะคะ วันนี้ทรายมีวิธีผสมตัว Leviathan Dragon นะคะ ซึ่งเป็นมังกรระดับ Very Rare นะคะ ก็เกิดจากตัวไหนผสมกัน กดผิด ต้องกด Rebirth ทรายกดมาจากตัว Mirror Dragon นะคะ เลเวล 16 นะคะ ผสมกับ Crystal Dragon เลเวล 20 ค่ะ แล้วก็เป็นมังกรธาตุ Legendary ทั้งคู่นะคะ อันนี้คือลองทดสอบผสมมั่วๆดูว่าแบบ2ตัวนี้ผสมกันนะคะ เป็น Legendary ทั้งคู่เนี่ยจะได้ตัวอะไร แล้วก็ได้ตัวอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ระหว่างทางก็ได้ตัวนี้ด้วยนะคะ ใช้ตัว Breeding Sanctuary นะคะ เออไม่ใช่ดิ Breeding Mountain นะคะ เป็นภูเขา ตัวนี้ ตัวที่โตแล้วนะคะ จะหน้าตาเป็นยังไง จริงๆมีอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมากดตัวตอนแบบฟักไข่ให้ดูอีกรอบนึงเนาะ ตอนเด็กๆ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เป็นมังกรนะคะ ซึ่งแบบว่าเป็นตัวใหญ่มากนะ แล้วก็ปล่อยสายฟ้าได้นะคะ ก็เป็นมังกรที่อยู่ในธาตุ War Dragon นะคะ แล้วก็ตัว Sea Dragon นะคะ ตอนนี้ทรายเลี้ยงแค่เลเวล 10 ที่มีอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าได้เวลาฟักไข่นะ อีกประมาณ 63 ชั่วโมงเนี่ย แบบเยอะมาก ก็เดี๋ยวไม่ใช่ 63 ประมาณ 39 ชั่วโมงนะคะ ประมาณ 1 วันกว่าๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะตอนฟักไข่นะคะ เดี๋ยวขอไปเตรียมตัว Habitat ให้ใหญ่กว่านี้ก่อนนะคะ ก็เคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่ง
ดีค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน
ต่อกันเลยดีกว่านะคะกับ Leviathan Dragon นะคะ ก็หลังจากที่เรารอให้ไข่พร้อมที่เราจะ hatch หรือว่าจะฟักออกมาเนี่ย ก็สักพักเลยเนาะ ก็ยังไม่ได้กดฟักไข่เลย แต่ว่าจริงๆมีแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมก่อนหน้านี้ที่บอกนะคะ แต่ว่าอยากให้ดูกันว่าตอนเด็กๆ แล้วก็ตอนที่เป็นไข่หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูไข่ครั้งสุดท้ายดีกว่าก่อนเราจะ hatch ไปที่Habitat นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าๆ แล้วก็มีเหมือนครีบอยู่บนหัวเนาะ เป็นมังกรระดับ Very Rare ค่ะ Element ก็คือธาตุ War กับธาตุ Sea นั่นเอง ก็กด place เลย เป็นมังกรสีฟ้ามีปีกด้วย เตรียมที่ไว้พร้อมแล้วเห็นไหม ได้อยู่กับตัวใหญ่ด้วย กด place ลงเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ชื่อ Splashy Splashy เป็นชื่อที่ระบบสุ่มมาค่ะ รู้สึกว่ามังกรชื่อ Splashy หลายตัวแหละ ตอนเด็กๆหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ มีแลบลิ้นด้วย ตัวกำลังน่ารักเลย ขอไม่ฟักเป็นตัว ไม่ใช่สิ ไม่ฟีดนะคะ เป็นตัวกลางละกัน เราให้ดูตัวโตกันละกัน เพราะว่าอยากเลี้ยงตอนเด็กๆ คือถ้าเลือกได้ว่าเลี้ยงตอนเด็กตอนกลางหรือว่าตอนโตเนี่ยจะเลือกตอนเด็กกับตอนโตมากกว่า เพราะว่าตอนกลางมันก็คือแบบจะไม่โตก็ไม่โต จะไม่เด็กก็ไม่เด็กเนี่ย คือเด็กแล้วมันน่ารักกว่า มังกรตัวจิ๋วๆมันน่ารักกว่าเยอะเลย คือถ้าใครแบบอยากซื้อแบบพวกสนามเด็กเล่นที่เลี้ยงมังกรตัวเล็กๆได้นะคะ เอาแบบมังกรตัวเล็กเนี่ยไปใส่มันจะน่ารักมากอยู่ด้วยกันแบบ baby baby อะไรเงี้ย ก็ตัวนี้นะ ตัวนี้ชื่อว่า Sanderson นะคะตายได้มานานแล้วค่ะ แต่ว่าจำสูตรไม่ได้ตอนนั้นเพิ่งกลับมาเล่นใหม่ๆเลย ช่วงประมาณต้นปี 2016 นั่นแหละ ก็คือ มัน ผสมแล้วก็ได้แบบงงๆ มังกรธาตุวออะไรเงี้ย ช่วงนั้นแบบเป็นธาตุใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นสมัยที่ก่อนที่ทรายจะทิ้งเกมนี้ไปช่วงหนึ่งนะคะ แบบว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็แบบเอ้ยธาตุใหม่อะไรเงี้ย ก็แบบดีใจรีบ โอ้โห ผสมไข่ฟักไข่แบบรัวๆเลย แล้วก็ไม่ได้ดูว่าอะไรเป็นอะไร เพราะตอนนั้นยังไม่เริ่มทำ YouTube นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ใครอยากจะได้ผสมแบบตัวนี้เนาะ ก็ลองไปดูกันตามที่บอกนะคะ ก็ วันนี้ไปแล้วนะกับ Leviathan Dragon นะคะ หรือว่ามังกรแห่ง ท้องสมุทรนะคะ แห่งความโมโหอะไรอย่างงี้ ตัวใหญ่ไหมล่ะ ก็ฝาก Subscribe ช่องด้วยค่ะ ทรายจะมีเกมอะไรมาให้ดูนะคะ ก็ฝากติดตามด้วย พยายามจะลงคลิปให้ได้ทุกวันนะ บ๊ายบาย วันนี้สวัสดีค่ะ เย้